โรงเรียนเดชอุดมจัดเต็มขบวนแห่เทียนพรรษาปี 2568 ยลเทียนพรรษาดินแดนเดชเดชา สมถิ่นภูมินทร์ตั้งเมือง มีความขลัง มีมนต์เสน่ห์ บวกกับความอ่อนช้อยงดงาม งานแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีในปีนี้โรงเรียนเดชอุดม จัดเต็มขบวนแห่เทียนพรรษาในชื่อชุดการแสดง ยลเทียนพรรษาดินแดนเดชเดชา สมถิ่นภูมินทร์ตั้งเมือง อำนวยการแสดงโดยนายบุญธรรมกล้าหาญผู้อำนวยการโรงเรียนเดชอุดม ซึ่งมีนางสาวอังสุนิตวรรณลี ครูนาฏศิลป์โรงเรียนเดชอุดม หรือครูแต้มรำไทยที่เป็นกระแสไวรัลใน TikTok ด้านการรำไทย มาเป็นครูผู้ฝึกซ้อมรำ พร้อมด้วยคณะครูอาจารย์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ กลุ่มงานสัมพันธ์ชุมชน เครือข่ายวัฒนธรรม โรงเรียนเดชอุดม นางสาวอังสุนิตวรรณลี ครูนาฏศิลป์โรงเรียนเดชอุดมกล่าวว่า ในปีนี้ใช้ชื่อชุดการแสดงที่ว่ายลเทียนพรรษาดินแดนเดชเดชา สมถิ่นภูมินทร์ตั้งเมือง ไฮไลท์ของขบวนรำ อย่างแรกคือต้นเทียนวัดเมืองเดชที่เป็นเรื่องราวของพุทธประวัติ และถูกนำมาเรียบเรียงเป็นท่ารำเล่าเรื่องราวผ่านศิลปะการแสดง รวมถึงการนำเอาความเป็นอัตลักษณ์ของอำเภอเดชอุดม ไม่ว่าจะเป็นคำขวัญของเดชอุดม ที่มาที่ไปของเมืองเดชอุดม มาผสมผสานคำว่าเดช เปรียบแทนด้วยองค์พญาครุฑ ซึ่งเป็นพญาเทียนวัดเมืองเดช คำว่าอุดมคือพญานาค เป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์ของลำดมใหญ่ วัดป่าไทรงาม ซึ่งจะนำเสนอในเรื่องของพุทธประวัติความเป็นมาระหว่างครุฑกับนาคในส่วนของท่ารำจะแบ่งการแสดงออกเป็นหลายช่วงด้วยกัน เช่น ช่วงแรกพูดถึงจินตนาการของครุฑกับนาค จากที่เคยได้ยินว่าครุฑกับนาคเป็นคู่อริกัน เป็นความขัดแย้ง แต่ถ้ามองในอีกมุมคือความสัมพันธ์ระหว่างฟ้ากับน้ำ เมื่อเกิดความขนานกัน ก็จะเกิดสมดุลบางอย่าง เป็นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ หรือเป็นเดชอุดม ต่อมาคือนำเอาอัตลักษณ์ของศิลปะวัฒนธรรมแบบขอมเพราะเจ้าเมืองของเดชอุดมคือพระศรีสุระเป็นเชื้อสายของขอม เดชอุดมมีความผูกพันกับความเป็นขอม ถ้าใครที่ได้รับชมขบวนก็จะได้เห็นความขลัง มีมนต์เสน่ห์บวกกับความอ่อนช้อย เหมือนกับมีความเข้มแข็ง แต่ข้างในนั้นอ่อนโยน จึงขอเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวรอชมการแสดงของโรงเรียนเดชอุดม ขบวนรำของอำเภอเดชอุดม จะเข้าร่วมแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีในวันที่ 10 กรกฎาคม 2568 เป็นขบวนที่ 5 ซึ่งได้นำเสนอศิลปะการแสดงรูปแบบใหม่ เป็นศิลปะการแสดงแบบร่วมสมัย ภายใต้การเล่าเรื่องแบบใหม่ หรือตีความในลักษณะของนาฏศิลป์ร่วมสมัย เป็นศิลปะการแสดงด้วยเทคนิคหลายศาสตร์
ครูแต้มลำไทยค่ะ นางสาวอังสุนิตวรรณลี ปัจจุบันเป็นครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ เอกนาฏศิลป์โรงเรียนเดชอุดมค่ะ ค่ะก็สำหรับปีนี้นะคะ ทางโรงเรียนเดชอุดมนำโดยคณะผู้บริหารนะคะ ผู้อำนวยการดร.บุญธรรมกล้าหาญค่ะ และก็คณะรองผู้อำนวยการนะคะ รวมทั้งกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ กลุ่มงานสัมพันธ์ชุมชน เครือข่ายวัฒนธรรม โรงเรียนเดชอุดมนะคะ ได้ผสานกำลังกันเพื่อที่จะทำขบวนรำแห่เทียนเข้าพรรษาในปีนี้นะคะ กับนักเรียนโรงเรียนเดชอุดมจำนวน 80 คนค่ะ ในชื่อชุดการแสดงที่ว่ายนเทียนพรรษาดินแดนเดชเดชา สมถิ่นภูมินทร์ตั้งเมืองค่ะ ก็สำหรับปีนี้นะคะสำหรับการแสดงชุดนี้นะคะ ไฮไลท์ของการแสดงก็คือเรามีการ ร่วมมือกันค่ะกับต้นเทียนวัดเมืองเดช ถ้าจะพูดง่ายๆก็คือในลักษณะของช่างเทียนที่จะบรรเลงเรื่องราวของต้นเทียนนะคะ พุทธประวัติของปีนี้เนี่ยก็จะได้ถูกนำมาเรียบเรียงเป็นท่ารำนะคะ แล้วก็การเล่าเรื่องผ่านศิลปะการแสดงที่โรงเรียนเดชอุดมนะคะ ได้ทำเป็นชุดการแสดงขึ้นในปีนี้นะคะ อีกไฮไลท์หนึ่งก็คือเราได้นำเอาความเป็นอัตลักษณ์นะคะของอำเภอเดชอุดม ไม่ว่าจะเป็นคำขวัญของเดชอุดมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่มาที่ไปของเจ้าเมืองเดชอุดมนะคะ มาผสมผสานให้เกิดเป็นอัตลักษณ์ของอำเภอเดชที่ให้ความหมายสำหรับคำว่าเดชเปรียบแทนด้วยองค์พญาครุฑซึ่งเป็นพญาเทียนวัดเมืองเดชปีนี้นะคะ แล้วก็คำว่าอุดมก็คือพญานาคนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์ของลำโดมใหญ่ของวัดป่าไทรงาม ก็เลยกลายเป็นเดชอุดมในมิติที่เรานำเสนอในเรื่องของพุทธประวัติ ความเป็นมาระหว่างครุฑกับนาคค่ะก็สำหรับในช่วงท่ารำนะคะ เราก็จะแบ่งการแสดงออกเป็นหลายช่วงด้วยกัน ก็ช่วงแรกที่เราพูดถึงจินตนาการของครุฑกับนาคนะคะ เราก็จะทำให้เห็นว่าจากที่เราเคยได้ยินว่าครุฑกับนาคเนี่ยเป็นคู่อริเป็นความขัดแย้ง แต่ถ้าเรามองในอีกมุมหนึ่งก็คือความสัมพันธ์ระหว่างฟ้ากับน้ำเมื่อมันเกิดความขนานเนี่ยมันก็จะเกิดสมดุลบางอย่าง เราก็เลยให้ความสำคัญตรงนั้นว่า เกิดเป็นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์หรือเป็นเดชอุดมในมิติของความเชื่ออีกอย่างหนึ่งของอำเภอเดชในปีนี้นะคะ ต่อมาก็คือเราได้นำเอาอัตลักษณ์ของเขาเรียกว่าศิลปวัฒนธรรมแบบขอม เพราะว่าเจ้าเมืองของเราพญาศรีสุระนะคะ ท่านก็มีเขาเรียกว่าเชื้อสาย ของ ความเป็นขอม อีกทั้งนะคะในอำเภอเดชอุดมมีตำบลท่าโพสีที่เรามีปราสาททองหลาง ซึ่งเป็นปราสาทในลักษณะของปราสาทขอมใช่ค่ะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วเดชอุดมเนี่ยมีความผูกพันกับความเป็นขอม แล้วก็มีอารยธรรมบางอย่างที่เราอยากจะนำเสนอให้เห็นถึงความ เขาเรียกว่าผสมผสานระหว่างความเป็นขอมแล้วก็ความเป็นอุบลราชธานีในมิติที่เป็นปัจจุบันใช่ค่ะแล้วเราก็เลยใส่ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะถ้าใครที่ได้ชมขบวนก็จะได้เห็นความแบบเขาเรียกว่าขลังแล้วก็มีมนต์เสน่ห์ บวกกับความอ่อนช้อยก็คือเหมือนกับมีความเข้มแข็งแต่ว่าข้างในนั้นอ่อนโยนใช่ค่ะก็เหมือนกับคนอำเภอเดชอุดมค่ะ
ชุดล่ะคะบอกได้ไหม
<laughs> ส่วน
นิดนึงสี
ในชุดการแสดงนะคะเราก็ได้ถอดสีจากความหมายเราได้ถอดสีจากความหมายของคำว่าเดชกับคำว่าอุดมค่ะแล้วก็จริงๆสีในปีนี้เรายังไม่ได้พูดถึงแล้วก็ยังไม่ได้ให้ใครรู้เลยแต่ก็เป็นสีที่หนึ่งในความหมายก็คือหมายถึงเดชแล้วก็หนึ่งในความหมายก็คือเป็นสีที่เป็นสัญลักษณ์ของเทียนค่ะ
ค่ะอยากจะเชิญชวนให้คนได้ร่วมรอชมการแสดงของโรงเรียนยังไงบ้างชื่นชม
ก็สำหรับปีนี้นะคะก็สำหรับเดชอุดมในปีนี้คือเราได้นำเสนอศิลปะการแสดงซึ่งเรียกว่าเป็นศิลปะการแสดงรูปแบบใหม่แน่นอนก็คือศิลปะการแสดงแบบร่วมสมัยนะคะเราได้ให้ความสำคัญกับความเป็นจารีตแล้วก็ให้ความสำคัญกับความเป็นแบบแผนนะคะภายใต้การเล่าเรื่องแบบใหม่หรือตีความในลักษณะของนาฏศิลป์ร่วมสมัยหรือศิลปะการแสดงด้วยเทคนิคหลายศาสตร์ด้วยกิมมิคที่เรียกว่านำมาทั้งหมดแล้วจริงๆเพื่อที่จะทำให้ เขาเรียกว่าขบวนรำแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยเกิดอะไรใหม่ๆขึ้นในปีนี้ค่ะ
รอชมวันไหนคะ
รอชมวันที่ 10 กรกฎาคมนะคะขบวนที่ 5 อำเภอเดชอุดมค่ะ